สวัสดีค่ะนีน่านะคะ ก็เรากลับมาอีกครั้งกับ topic การสอบเข้าเนาะ เพราะว่าน้องๆ dek64 ก็ใกล้จะสอบ admission แล้ว เราก็เลยมีคำแนะนำสำหรับ 3 เดือนสุดท้ายมาให้ ก็เรียกว่าเป็น trick แบบข้อควรทำแล้วก็จะมีการรีวิวอาจารย์ แล้วก็ตัวช่วยของเราด้วย เพราะฉะนั้นน้องๆ dek65 66 67อะไรเงี้ยก็ดูได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราเรียนอยู่แพทย์จุฬาปี1เนาะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อยากสอบเข้าแพทย์เราเคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวกดที่ตัว i ตรงนี้ได้เลย หรือว่าตรงข้างล่างใน description นะคะ เราเคยทำไว้ 2 คลิป คำแนะนำวันนี้มีอยู่ 5 ข้อด้วยกัน จะเป็นอะไรก็ไปฟังกันเลย ข้อแรกนะคะ วางแผนดีๆ ถึงจะเป็น 3 เดือนสุดท้าย แต่ว่าก็ต้องมีการวางแผนเนาะ เราต้องดูว่าวิชาไหนเนี่ยเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดอ่อนของเรา วิชาไหนที่เป็นจุดแข็งอะให้เราพยายามหารูรั่ว แล้วก็อุดรูรั่วนั้น เพราะว่าเราอุตส่าห์แบบถนัดวิชานี้แล้วใช่ไหม ก็ควรจะทำคะแนนให้ได้ดีในห้องสอบ ไม่ควรจะแบบไปพลาด แล้วก็เน้นตรงเนื้อหาที่ออกข้อสอบบ่อยๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแม่นจริงๆแล้วอะการที่รู้ครอบคลุมเนี่ยก็จะ safe นะ แล้วก็เป็นข้อดี ส่วนวิชาที่เป็นจุดอ่อนก็คือวิชาที่เรารู้สึกว่าแบบทำไม่ค่อยได้หรือแบบโอ้ไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย ก็ให้เราพยายามเน้นจุดที่ออกข้อสอบบทที่ออกข้อสอบมากๆ พยายามทำความเข้าใจในเนื้อหาแล้วก็โจทย์ใน part นั้น เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแบบหว่านแหทุกบทอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะพลาดจุดที่มันออกข้อสอบบ่อยๆไป แล้วก็อาจจะทำให้ทำคะแนนได้น้อยกว่าคนที่โฟกัสเฉพาะจุดที่ออกข้อสอบเยอะจริงๆ อาจจะมีบางบทนะคะที่แบบออกบ้างไม่ออกบ้างเนี่ยก็คือโฟกัสน้อยหน่อย ข้อ 2 การตะลุยโจทย์ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ข้อ2เนี่ย support ข้อ 1 ด้วยนะคะ เพราะว่าการตะลุยโจทย์เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าเราเข้าใจจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ช่วยทำให้เราเห็นรูรั่วของเราในการทำโจทย์วิชานั้นๆ การทำโจทย์เนี่ยสำคัญมากในวิชาคำนวณ ส่วนวิชาท่องจำ นอกจากทำโจทย์แล้ว อย่าลืมไปเช็คเนื้อหาทวนเนื้อหาด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราทำข้อสอบเก่าซ้ำแล้วทำได้ มันอาจจะเป็นได้ทั้งเรารู้จริงๆ หรือว่าเราจำเฉลยได้เนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อความแบบ safe อะให้เรากลับไปทวนเนื้อหาส่วนนั้นด้วย แล้วก็นอกจากอ่านจุดที่อยู่ในข้อสอบเก่าให้อ่านเนื้อหารอบๆนั้นด้วยเนื้อหาที่ใกล้เคียงนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะออกอีกในปีถัดๆไป3 เดือนสุดท้ายก็ควรจับเวลาตอนทำโจทย์ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ทันในห้องสอบเนอะ ข้อ 3 รักษาสุขภาพใจตัวเองนะคะ น้องๆบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญ แต่ว่าการให้กำลังใจตัวเองมันสำคัญจริงๆ เราต้องบอกตัวเองว่าเราทำได้ เราจะทำได้ แล้วก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน ไม่ต้องไปแบบเสียดายอดีต หรือว่าไม่ต้องไปท้อใจ ตอนนี้เราแบบมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย แล้วใช้เวลาที่เรามีอยู่ให้มีค่าที่สุด อย่าเพิ่งเอาเวลาไปแบบ เอ้ยตอนนั้นน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ คือเราเข้าใจว่าแบบพอใกล้ๆสอบมันก็จะมีความกังวลใช่ไหม แต่ว่าให้เราบอกตัวเองว่าที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วตอนเนี้ยเราก็จะทำดีต่อไปทำดียิ่งขึ้นตามแผนที่เราวางไว้ ข้อ 4 รักษาสุขภาพกายด้วยนะคะ ยิ่งช่วงนี้มีโควิด -19 ระบาดใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าเราแบบป่วยต้องไปนอนโรงพยาบาลก็อาจจะสูญเสียเวลาที่ได้ทบทวนบทเรียนไปสูญเสียเวลาที่ได้แบบเตรียมตัวสอบไป
หรือว่าถ้าเราไปป่วยช่วงสอบอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องไปสอบปีหน้า ซึ่งมันก็เสียดายเนาะที่เราอุตส่าห์ทุ่มเทอ่านหนังสือมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ข้อ 5 ข้อนี้เป็นคีย์สำคัญเลยก็คือใช้เวลาให้มีคุณภาพนะคะ
เวลาเนี่ยเวลามันผ่านไปแล้วเราก็ย้อนมันกลับมาไม่ได้นะ
ก็พยายามใช้ทุกนาทีที่เรามีอยู่ให้มันไม่เสียเปล่า ใช้ทุกนาทีให้เราแบบพร้อมกับการสอบมากขึ้น เวลาเรามองกลับมาจะได้ไม่เสียใจ คิดว่าคือแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เที่ยวแหละ ก็มีตัวช่วยมาแนะนำนะคะ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน At Home เป็นแอปเรียนออนไลน์เนาะ ซึ่งเป็นแอปที่เราใช้จริงๆนะ ตอน admission ยัง มีแอปในเครื่องอยู่เลยนี่ สีแดงๆนะคะ เดี๋ยวล็อกอิน นี่นะคะ จะข้างในจะเป็นแบบนี้ ตอนนั้นที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้เลย แต่ว่าสามารถเรียนผ่าน iPad Tablet หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกัน At Home เนี่ยสะดวกแล้วก็ช่วยทุ่นเวลามากๆเลยนะคะ อย่างที่เราบอกว่ามันเป็นคอร์สออนไลน์ใช่ไหม มันก็จะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งจุดเนี้ยเป็นอะไรที่เราชอบมากๆ เพราะว่ามันจะไม่ต้องเสียเวลาแบบแต่งตัว ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง เหมือนที่เราบอกเนาะว่าทุกเวลาในช่วงการสอบเข้าแบบเนี้ยมันมีค่ามากๆ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้ด้วยเนาะ การออกจากบ้านก็คงไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แบบเสี่ยงโรคเสี่ยงอะไรด้วย อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือเราจะช่วยลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นแบบค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรแบบนี้ บางทีก็แบบใส่ชุดนอนเรียนอยู่บ้านได้เลย คุณครูใน At Home เนี่ยก็เป็นติวเตอร์ชื่อดังทางนั้นเลย เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็มีทุกระดับชั้นตั้งแต่ประถมถึงม.ปลาย รวมถึงมีทั้งสายวิทย์แล้วก็สายศิลป์ด้วย อย่างที่เราเรียนก็มีคณิตศาสตร์เรียนกับพี่ตุ้ย สังคมเรียนกับครูป๊อป แล้วก็ ยูเรกาชีวะเรียนกับอาจารย์เอกฤทธิ์นะคะ
แล้วก็ติวเตอร์ท่านอื่นๆที่น่าจะรู้จักกันก็แบบอาจารย์บิ๊กเคมี
อาจารย์ธวัชชัย อาจารย์ธเนศสอนไทยครูเมฆสังคม ถ้าเข้ามาใน หน้าแรกก็จะเจออาจารย์บน At Home แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาจารย์ทั้ง 3 ท่านกัน ซึ่งอาจารย์ทั้ง 3 ท่านเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มของ At Home ด้วย หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเราพูดถึงอาจารย์ 3 ท่านนี้บ่อยๆ
ในแบบ IG Story บ้าง หรือว่าเวลามีน้องๆ DM มาถามบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นจากคลิปอื่นๆนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดในคลิปนี้อีกที คนแรกที่จะแนะนำก็คือพี่ตุ้ยนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเราเรียนกับพี่ตุ้ยตั้งแต่ม.4 จนถึงม.6 เลยจนถึงคอร์สแบบตะลุยโจทย์กสพทคือพี่ตุ้ยเนี่ยจะมีวิธีสอนที่ทำให้เราเข้าใจจริงๆอะไม่ใช่แค่ท่องจำเรารู้สึกว่าพี่ตุ้ยสอนแบบไม่เหมือนที่ไหนเลย โจทย์ที่ให้ก็จะเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆนะคะ รวมถึงวิธีเฉลยเนี่ยจะเหมือนแบบ อันนี้เรารู้สึกว่าเฉลยทำให้เราเข้าใจมากขึ้น จากที่เรารู้สึกว่ามันดูยากมากๆ แต่ว่าพอพี่ตุ้ยเฉลยแล้วมันง่ายขึ้น มันเป็นวิธีเฉลยที่แบบทำให้เราเหมือนเห็นเป็นภาพ อย่างบทที่เราแบบประทับใจมากๆ คือบทตรีโกณมิติ อย่างตรีโกณมิติเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องความยากใช่ไหม อย่างในเตรียมอุดมอะตรีโกณมิติก็จะเป็นของม.5 เทอม1ซึ่งก็จะแบบเรื่องลือว่ายาก แต่ว่าเราเรียนกับพี่ตุ้ยเรารู้สึกว่าเข้าใจตรีโกณมากๆรีบโจทย์ได้หลายแนว คนที่2นะคะก็คือครูป๊อปสอนสังคม ครูป๊อปเป็นครูที่เราแนะนำน้องๆเยอะมากๆ เพราะว่าเราชอบเรียนกับครูมากจริงๆ ช่วยมากจริงๆ คอร์สที่เราเรียนตอนนั้นเป็นคอร์ส entrance สอบเข้าเป็น 9 days กับอวองกานะคะ เป็นแบบคอร์สที่เรายังเก็บหนังสือไว้อยู่เลย อันนี้ 9 days แล้วก็อันนี้อวองกา
คือครูอะสอนสนุกมากๆจำได้ว่าตอนนั้นเราแบบเรียนแบบติดๆกันเลยเพราะว่าชอบมาก
แล้วก็ครูจะสอนให้มองเห็นเป็นภาพใหญ่เป็นภาพกว้างทำให้เราสามารถเชื่อมโยงได้ ซึ่งมีคำหนึ่งที่ครูป๊อปจะพูดบ่อยๆเลยก็คือ ครูจะไม่สอนให้จำเยอะนะ แต่ว่าจะทำให้ทำข้อสอบได้ ซึ่งสำหรับเรามันจริงนะ เพราะว่าพอเราเห็นภาพใหญ่เราเชื่อมโยงได้อะเราก็จะวิเคราะห์ข้อมูลได้ ครูป๊อปก็ยังสอนเทคนิคการทำข้อสอบ เทคนิคการจัดการความรู้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากการสอบการเรียน เรารู้สึกว่าครูป๊อปเนี่ยช่วยแบบเปิดมุมมองใหม่ๆ เปิดแนวคิดใหม่ๆ ซึ่งเราชอบมากๆ ก็รักครูป๊อปนะคะ <laughs> เผื่อครูดูอยู่ ท่านที่3นะคะก็คืออาจารย์เอกฤทธิ์สอนวิชาชีวะ อาจารย์เอกฤทธิ์เป็นอาจารย์จากสถาบันยูเรกานะคะ เราเคยเรียนตอนม.4 ซึ่งอาจารย์เนี่ยจะเน้นให้จดเองให้วาดรูป ซึ่งถ้าใครเป็นสายแบบชอบจดชอบวาดรูปทำให้จำได้มากขึ้นเนี่ยอาจารย์เอกฤทธิ์ก็คือตอบโจทย์มากๆ เนื้อหาที่อาจารย์สอนก็จะแบบเน้นๆแน่นๆมากๆ ซึ่งทั้ง3ท่านสามารถเรียนผ่าน at Home ได้ ข้อดีอีกอย่างก็คือเราสามารถกด pause ได้นะคะ ออกจากแอปแล้วก็กลับมาใหม่ ก็จะเล่นต่อจากที่เราเคย pause ไว้ได้ ถ้าน้องๆลังเลเนี่ยลองโหลดแอปมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามีให้เรียนฟรีตั้งแต่ 15 นาทีจนถึง 6 ชั่วโมงเลย ลองดูว่าอาจารย์ท่านไหนที่คลิกกับเรา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการเรียนพิเศษอะพยายามเรียนกับอาจารย์ที่สอนแล้วเรารู้สึกว่าเข้าใจจริงๆอะมันสำคัญมากๆเลยนะในการเรียนกับอาจารย์ที่เราคลิกด้วยอะซึ่งอาจารย์ที่เราคลิกด้วยอาจจะเป็นคนละคนกับเพื่อนเราอาจจะเป็นคนละคนกับรุ่นพี่ก็ได้
อาจารย์ที่คนอื่นเรียนแล้วชอบเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจารย์ที่คนอื่นเรียนแล้วไม่ชอบอาจจะเป็นอาจารย์ที่แบบสอนดีมากๆสำหรับเรา
คือเน้นว่าเราเข้าใจเรียนกับอาจารย์คนไหนแล้วเข้าใจช่วยให้เราทำข้อสอบได้เข้าใจเนื้อหาได้ดีกว่า แล้วก็สำหรับ At Home นะคะ พอโหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนแล้วจะมีคอร์สฟรีให้กดรับในแอปด้วย ก็สุดท้ายขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ dek64 65 66 67 68 ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้สมหวังกับคณะเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นคณะอะไรนะคะ ขอให้น้องๆพยายามให้เต็มที่ให้ไม่เสียใจกับผลลัพธ์ แล้วก็ใช้เวลาที่มีหลังจากนี้นะคะ ไม่ว่าจะเหลือเวลาเท่าไหร่อ่ะ ขอให้เวลาที่มีอยู่อ่ะใช้มันให้เต็มที่ที่สุด ให้คุ้มค่าที่สุด ให้มีคุณภาพที่สุด ให้ไม่เสียใจเลยกับเวลาที่เรามีอยู่นะคะ ก็ขอให้น้องๆสำเร็จตามคณะเป้าหมายทุกคนนะคะ สู้ๆ เย้ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบการเตรียมตัวเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องที่เราพูดไปแล้วก็ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เดี๋ยวจะไปตอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย